สวัสดีครับคุณผู้ชม ครั้งนี้ก็จะเป็น deck list ของ Dark Irregular นะครับ ก็จะเป็นยังไงดี ก็ใช้คู่มาตรฐานละกันพูดงี้ดีกว่า เพราะว่าคราวก่อนผมจัดดันเทเลียนไป ผมจำได้ว่าผมจัดบรูฟัสไปหรือเปล่า แต่เอาไปว่า deck นี้จะเป็น deck ของบรูฟัสกับ nlk นะครับ ซึ่งเอ่อต้องบอกไว้ก่อนว่าผมจะจัดให้มันเล่นง่าย เพราะฉะนั้นใน deck นี้ผมจะไม่ใส่ไอ้เขียว ไอ้พี่เขียวฮาร์ดเล็กนะครับ ที่ขอการ์ดทีละสามใบ เพราะว่าผมลองเอาไปเล่นแล้ว ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะมันทำเทคยาก ยากมากๆ คือใครใครเล่นได้ก็เล่นไปนะครับ คือมันแรงจริงท่ามันอะยิ่งใช้ร่วมกับเอ่อห้าธาตุก็ยิ่งแรงเข้าไปอีกเคยโดนมาแล้วเหมือนกัน เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน แต่ว่าเออมันสำหรับผมนะ มันจัดยากไปแล้วผมรู้สึกว่า speed เกมตอนนี้เนี่ย มันถ้ามัวแต่มาทำ quest ของไอ้เขียวฮาร์ดเล็กเนี่ย ผมว่ามันทำไม่ทันว่ะ คือคือคนอื่นไม่รู้แต่ผมมาทำไม่ทัน เพราะฉะนั้น deck นี้ผมจะไม่จัดแบบนั้นนะครับ ผมก็จะจัดแบบ basic เลยก็คือใส่แต่ตัวที่มันตีแรงมา เท่านั้นเอง ก็จะใช้บรูฟัสเป็นตัวทำเกมใน ride แรกนะครับ เพราะว่าจะเอาไว้เป็นตัว soul charge คู่กับตัว soul charge อื่นๆอย่าง Emblem Master หรือว่า Werewolf C Werewolf Seeger นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อพิมไอเมือกนี่ Dimension Creeper อีกตัวหนึ่งที่จะมาช่วยทำเกมในเรื่องของการชาร์จ soul นะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมีเอ่อ nlk เอาไว้เป็นตัวปิดนะครับ nlk ก็ลงลง van ชาร์จ soul ได้ด้วย ride แรกถ้าเป็นไปได้ก็จะ ride เป็นบรูฟัสก่อนนะครับเพราะจะใช้ text แรก counter blast หนึ่งดูการ์ดทั้งหมดในกอง หาการ์ดที่ชื่อเหมือนกันไม่เกินสามใบแล้วแสดงให้ฝ่ายตรงข้ามดู ถ้ามีการ์ดชื่อเหมือนกับการ์ดเหล่านั้นอยู่ใน soul ของคุณนำการ์ดที่แสดงหนึ่งใบขึ้นมือ บังคับเอาขึ้นมือเลยนะครับ แล้วเอาที่เหลือยัดเข้า soul แล้วสับกอง อันนี้ก็คือจะทำให้ชาร์จ soul ได้นั่นแหละ แล้วก็เป็นการรีดกองด้วย เพราะมันจะหาใบที่หน้าเหมือนหน้าเหมือนกับใน soul ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ride แรก จะ ride เป็น Dimension Creeper เพราะ Dimension Creeper มี text ใช้งานจาก soul นะครับ text ใน soul บอกว่า counter blast หนึ่งเอาไปไว้ใต้กองแล้ว soul charge สามส่วนอีกเทคบอกว่าถ้าใน soul คุณมีเกรดสาม Dimension Creeper เวลายืน rear จะพลังบวกเพิ่มอีก ห้าพัน ก็จะเป็นได้ทั้งตัวตีแล้วก็ตัว boost นะครับ ผมก็เลยใส่ Dimension Creeper มา ตัวช่วยชาร์จ soul อีกตัวหนึ่งจะเป็น Emblem Master นะครับ Emblem บอกว่าถ้าใน soul คุณมี เจ็ด ใบหรือมากกว่า ถ้าคุณมี soul เจ็ด ใบหรือมากกว่า พลังบวก ห้าพัน shield บวก ห้าพัน อีกเทคบอกว่าเมื่อลงสนาม van หรือ rear ก็ได้ counter blast หนึ่งหาการ์ดจากกองและ drop ไม่เกิน สาม ใบที่ชื่อเหมือนกับ unit ในสนามของคุณ หนึ่ง ใบ เอาเข้าสู่ soul สับกอง เอาเข้าสู่ soul ถ้าหาการ์ดจากกองให้สับกองด้วยนะครับ ก็คือหาตัวเองได้ด้วยหรือว่าจะหา van ก็ได้ สมมติคุณอาจจะ ride เป็นบรูฟัสแล้วคุณลง Emblem Master เพื่อก๊อปชี้บรูฟัสเอาบรูฟัสที่เหลือในกองยัดใส่ soul นะครับ ก็ทำได้เหมือนกันแต่จริงๆคือไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะผมจะบอกคุณผู้ชมว่า deck เนี้ยผมใส่ พี จี ใบเดียว <laughs> เพราะงั้นถ้าเกิดแบบ ride ต่อเนื่องไม่ได้นี่จะตายเอาเหมือนกันเพราะไม่มี พี จี ไว้เล่นแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนละกันนะครับใครที่แบบรีบเดินเกมต้นเกมเพื่อที่จะใช้ text ของบรูฟัสอันล่างนี่ก็ได้เหมือนกัน text บรูฟัสอันล่างนี่บอกว่าเมื่อตีท่านใน soul คุณมีเกรดสาม สองใบหรือมากกว่า ชี้ rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ ชี้ rear guard ของเราหรือของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น แล้วบรูฟัสจะพลังจะบวกพลังและบวก cri ตามค่าพลังของ unit นั้นจนจบ battle ซึ่งจะนับพลังที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ สมมุติผมเเลือก retire Dimension Creeper มันก็มันก็จะบวกพลังไป หมื่นสามพัน แล้วบวก cri หนึ่ง นั่นเอง เพราะว่า ใน soul มีเกรดสาม Dimension Creeper มันจะพลังยืน สิบสาม พอบลูฟัสกินเข้าไป มันก็จะบวกไป หมื่นสามพัน อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งจริงๆ skill นี้มันจะมี trick เล่นกับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Variant Mega Wing ใบนี้ Mega Wing บอกว่าถ้าใน soul มี Mega Wing สองใบหรือมากกว่า unit นี้จะไม่ถูก retire ด้วย text card และพลังบวกหมื่นดังนั้นถ้าเกิดมันต่อตูดกับบลูฟัสแบบนี้ แล้วบลูฟัสมีเกรดสามใน soul สองใบหรือมากกว่าอ่ะเอาบลูฟัสตี แล้วมี Mega Wing สองใบใน soul อ่ะเลือกกิน Mega Wing Mega Wing จะไม่ถูก retire แล้วบลูฟัสจะบวกพลังไป หมื่นเจ็ดพัน แล้วพอต่อ boost กันอันนี้ก็คือบวกเพิ่มอีก หมื่นเจ็ดพัน จาก boost มันจะเป็นเท่าไหร่วะ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นสี่พัน บวก หมื่นสองพัน เป็น สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน สองคิ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นมุกที่เอาไปเล่นได้เหมือนกัน แต่จริงๆคือไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่า ยังไงเสียตัวปิดที่แรงที่สุดใน deck ก็จะเป็นตัวนี้อยู่ดี nlk นะครับ nlk เนี่ยบอกว่า เมื่อลง van soul charge หนึ่งบวก สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul อีก text บอกว่าเมื่อจบ battle ที่ตี ถ้ามี soul สิบสาม ใบหรือมากกว่า คุณสามารถจ่าย counter blast หนึ่ง เอามือหนึ่งใบและ rear guard สามใบยัด soul ride การ์ดหนึ่งใบจาก soul ในสภาพ stand แล้ว unit นั้นจะบวก cri จนจบ turn ซึ่งก็มีอยู่ สองทางเลือกระหว่างเอาบูฟามา ride แล้วตีกินเมกะวิงเพื่อให้มันตี สี่หมื่นเก้าพัน สาม cri หรือเอา nlk อีกตัวหนึ่งมา ride ทับ ได้ soul charge เพิ่มอีกหนึ่งบวกพลัง บวก cri แล้วก็ตี นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงเสีย ตัวปิดสกอร์ยังไงก็จะเป็น nlk เพราะว่ามันคือ van ลุกนั่นเอง แล้วลุกขึ้นมาตีรอบ สอง ยังมี สอง ไดไดไม่ลด นะครับ แต่มันก็เสียมือเสียบอลแหละก็เจ็บอยู่พอตัวเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้ปิดสกอร์ได้ทั้งคู่ แต่ nlk จะแรงกว่านิดนึง Werewolf Siege เป็นตัวตีนะครับ ใน turn คุณถ้ามี soul ห้าใบหรือมากกว่าพลังบวก ห้าพัน อีเทคบอกเมื่อตี van soul charge สอง เวลายืน van ก็ตอน ride เป็นเกรดสอง ถ้าเป็นไปได้ก็ ride เป็น Werewolf Siege แล้วก็ตี เอา soul charge สอง จริงๆ ตัวตำแหน่งของ Werewolf Siege เนี่ยเปลี่ยนได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะใส่ Hard Leg ก็ใส่แทนไอ้นี่ไปเลยก็ได้ หรือว่าใส่เอ่อ All Full Nail เอาไว้ soul charge ได้ง่ายกว่าก็ได้ นะครับ Awful Nail มันลง van ลง rear soul charge หนึ่งถ้า soul ห้าใบมากกว่าบวกห้าพันจนจบ turn แต่คือ Awful Nail มันไม่ได้บวกตลอดมันจะไม่เหมือนซีเจอร์ซีเจอร์นี่คือขอแค่มี soul ห้าใบยืน van ยืน rear ก็พลังบวก ห้าพัน มันก็จะเป็นตัวตีแบบที่ไม่แบบที่ใช้ต่อ turn หน้าก็ได้มาเพราะมันไม่ได้บวกจนจบ turn มันบวกใน turn ของเราพอเข้า turn เราอีก turn นึงอ่ะมันก็จะพลังบวกอีก ห้าพัน นะครับผมก็เลยใส่เป็นซีเจอร์มา ใส่เป็น Werewolf มา อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Variant Shut Arm ตัวนี้นะครับ เมื่อตี van ขณะได้รับ boost จะพลังบวก หกพัน จนจบ battle ถ้าใน soul คุณมี Variant Shut Arm สองใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่ง retire ในการคู่แข่งหนึ่งใบด้วย รับ boost แล้วบวก หกพัน แค่นี้เอง <laughs> ไม่มีอะไรอ่าเก้า หก สิบห้าสมมุติสิบห้าต่อกับสิบสาม สิบห้า สิบสามเป็นสองแปด เออแค่เนี้ย ต่อกันแค่นี้แม่งก็ตีสองแปดแล้วหรือถ้าเกิดเอ่อสิบห้าบวกสิบเจ็ดเป็นสามสิบสอง ต่อไงเงี้ย แล้วมีแล้วมีเมกะวิงสองใบใน soul อะแถวเนี้ยตีสามสิบสองแล้วง่ายๆเลย อะไรแบบนี้ผมก็เลยใส่เป็น Shut Arm มานะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบจะเปลี่ยนก็ได้เป็นสองตัวที่อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนแต่ว่าไม่ไม่แนะนำให้เปลี่ยน emblem เพราะ emblem คือมันทั้งรีดกองทั้ง soul charge ได้นะครับค่อนข้างสำคัญ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยนเท่าไหร่ แล้วก็ใส่โดรีเดอะทัตเตอร์นะครับเอามารับกับการ soul charge ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น soul charge ของบลูฟัส emblem เมือก นะครับสามตัวหลักๆอ่ะมี nlk อีกตัวหนึ่งอ่ะรับ soul charge ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เทคบอกว่าเมื่อ rear guard คุณเข้า soul ด้วย cost หรือ text การ์ด unit นี้จะพลังบวก ห้าพัน แล้วบวกได้เรื่อยๆด้วยถ้าเข้า soul สองใบก็บวกไปหมื่นเข้า soul สามใบก็บวก หมื่นห้าพัน อย่างนี้เป็นต้นก็เลยใส่มาเพื่อที่จะเอาไว้เป็นตัว boost ตีเพราะว่า deck นี้มันจะมันจะมีวิธีที่จะชาร์จ soul อะไรของมันได้ตลอดทุก turn อยู่แล้ว นะครับ เนี่ยอย่างคิดอะไรไม่ออกใช้เมือกเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งเกมด้วยการเอาเอาเมือก ride ลงใบแรก ride แรกเป็นบลูฟัสกด text บลูฟัสหาเมือกมารอไว้ใน soul ก่อนเลยแล้วพอถึงเวลาจะใช้ปั๊มพลังให้โดรีก็กดเทคเมือกก็บวกไป soul charge สามโดรีบวกห้าพันบวกหมื่นห้า แล้วก็อาจจะมีตัวอื่นอะไร soul charge อะไรเพิ่มของมันอีกก็ว่าไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ พี จี ใส่มาแค่นี้ สัดส่วนนี้ง่ายมากนะครับทุกใบอย่างละสี่แค่นี้ จริงๆคือตั้งใจจัดแบบนี้เพราะว่าเผื่อจะเปลี่ยนเป็น hard เล็กตัวไหนสักตัวหนึ่งเปลี่ยนเป็น hard เล็กเนี้ยมันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนโครงข้างในเยอะ นะครับก็ใส่ไปอย่างสี่ สี่ สี่ สี่เวลาเปลี่ยนอะไรหรืออะไรมันก็จะเปลี่ยนง่ายเพราะว่าคุณก็ คัดมาใส่อย่างละสี่มันก็เสร็จแล้วนะครับง่ายมากแล้วอ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเผื่อจะใช้ skill ของบลูฟัสอย่างเงี้ยมันหา หาไม่เกินสามใบ นะครับก็หมายความว่ามัน ก็หมายความว่ามันก็จะต้องใส่อย่างละสี่อยู่แล้วล่ะเพื่อที่จะ search ให้มันคุ้ม เพราะงั้นผมก็เลยอัดมันอัดมันไปเลยอย่างละสี่ <laughs> มี พี จี ไว้ใบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ก็ถ้าอยากจะปรับปุ๊บปรับเปลี่ยนอะไรนิดนึงมันก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ผมรู้สึกว่าผมเล่นแบบนี้ค่อนข้างโอเคคือแบบ เออ ถ้าปิดอาจจะไม่ได้แรงเท่า hard เล็กแต่ว่า มันเล่นง่ายกว่าเยอะ ก็ต่อพลัง ต่อพลังตีหนักๆกับสองหมื่นแปดสามหมื่นสองอะไรก็ว่าไป <laughs> เล่นแค่นี้แหละง่ายๆ สบายใจกว่านะครับ คือมันมันไม่ต้องลุ้นทำ quest เยอะนั่นแหละว่ากันตรงๆ trigger สิบสอง cri นะครับเพราะว่า deck นี้มันจะ soul charge เยอะ ดังนั้น soul ดังนั้นเออถ้าใส่ draw หรือ draw พี จี มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ deck out ตายซะก่อน อาจจะ deck out แล้วแพ้ก่อนผมก็เลยใส่ไปสิบสอง cri มาแล้วก็เวลาชาร์จโดน cri มันจะได้ไม่เสียดายมากเพราะว่ามี cri สิบสองใบคือโดนชาร์จโดน cri ไปสักสามใบแม่งก็ยังมีลุ้นต่อ <laughs> นะครับผมก็เลยใส่ไปสิบสอง cri มาแล้วก็ใส่ พี จี ไปเลยใบเดียวเพราะว่าตัวอื่นๆ deck นี้คือจะใช้เป็น force หนึ่งนะครับเพราะงั้น ride van ก็จะได้ พี จี ขึ้นมืออยู่แล้วก็ใส่ พี จี ใบเดียวไปเลยก็ได้ นะครับแล้วก็สุดท้ายเอ่อตัวเริ่มนะครับใส่ลายไหนก็ได้แล้วแต่ละกัน นะครับ ประมาณนี้สำหรับ deck list ของ Dark Irregular นะครับ เป็น deck เอ่อ deck beatdown ธรรมดามากกว่าเน้นบวกพลังเข้าว่าอย่างเดียวก็จะค่อนข้างไปทางเล่นแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยสำหรับ Dark Irregular จะไม่ได้เน้นเทคนิคหรือว่าเล่น combo อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าแก่แล้วเล่น combo เยอะๆไม่ไหว <laughs> ใครที่แบบเออถนัดที่จะจับแบบเน้นเล่น combo คุณก็ลองเอ่อจัดพวก hard เล็กดูแล้วกันนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ deck สมดุลยากไปหน่อยแล้วก็เวลาจั่วมือแรกมันต้องลุ้นเยอะว่ามือจะป๊อกไหมเพื่อที่จะเล่นเพื่อที่จะตั้งเกมของมัน นั่นเองผมก็เลยรู้สึกว่าเออจัดแบบเน้นเอาต่อพลังแค่นี้ก็พอละง่ายกว่าเพราะว่าอะไรขึ้นมือมันก็จะพอมีทางเล่นอะไรของมันได้อยู่พอสมควรนะครับมันจะไม่ต้องลุ้นมาก เวลาควบคุมอะไรมันก็เลยทำได้ง่ายกว่าผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคกับ deck นี้มากกว่านั่นเอง ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เอ่อสำหรับ deck list ในครั้งนี้ครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ